สวัสดีในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นจะชวนทุกคนมาดูเรื่อง บริษัทต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างเมื่อเข้าสู่กระบวนการสอบบัญชี วัฏจักรของการดำเนินธุรกิจรูปแบบนิติบุคคลตามกฎหมายกำหนดคือ เมื่อมีการขายย่อมมีรายได้ นำมาจัดทำบัญชี ปิดงบการเงิน และเข้าสู่กระบวนการสอบบัญชี ตรวจสอบงบการเงิน นำส่งงบการเงินประจำปี ยื่นภาษีตามรอบระยะเวลาที่กำหนด วนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ดังนั้นเมื่อใครเปิดบริษัทจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล จะต้องเตรียมพร้อมทั้งในเรื่องของการทำบัญชี และผู้สอบบัญชีรับอนุญาต เนื่องจากกฎหมายกำหนดว่าบริษัทที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลจะต้องจ้างผู้ตรวจสอบบัญชี หรือผู้สอบบัญชีอิสระที่ไม่ใช่นักบัญชีของบริษัท และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัททำการตรวจสอบบัญชีและรับรองว่างบการเงินของบริษัทแสดงข้อมูลที่ถูกต้อง รวมถึงใช้ข้อมูลของผู้สอบบัญชีในการขอจดทะเบียนนิติบุคคล ตลอดจนหลักการทำบัญชีก็ต้องทำให้ถูกต้องตามมาตรฐานบัญชี ก่อนที่จะเตรียมเอกสารเหล่านี้ให้กับผู้สอบบัญชี เพื่อตรวจสอบความถูกต้องต่อไปซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง บัญชีรายวัน บัญชีเงินสด บัญชีธนาคาร แยกเป็นแต่ละเลขที่บัญชีธนาคาร บัญชีรายวันซื้อ บัญชีรายวันขาย บัญชีรายวันทั่วไป สอง บัญชีแยกประเภท บัญชีแยกประเภทสินทรัพย์ หนี้สินและทุน บัญชีแยกประเภทรายได้และค่าใช้จ่าย บัญชีแยกประเภทลูกหนี้ บัญชีแยกประเภทเจ้าหนี้ สาม บัญชีสินค้า สี่ บัญชีรายวัน บัญชีแยกประเภทอื่น และบัญชีแยกประเภทย่อยตามความจำเป็นแก่การทำบัญชีของธุรกิจ จากนั้นในส่วนของกระบวนการสอบบัญชีที่ผู้สอบบัญชีใช้ตรวจสอบ มีวิธีการตรวจสอบส่วนใหญ่คือ หนึ่ง ตรวจสอบเอกสาร สอง การตรวจนับสินค้าคงเหลือ สาม การตรวจบันทึกบัญชีว่าเป็นไปตามมาตรฐานการรายงานหรือไม่ สี่ ส่งหนังสือยืนยันยอดกับธนาคาร ลูกหนี้การค้า เจ้าหนี้การค้า เงินกู้ยืม เงินให้กู้ยืมเป็นต้น ห้า การใช้นโยบายบัญชีที่เหมาะสม โดยนักบัญชีของบริษัทจะต้องเตรียมเอกสารและข้อมูลต่างๆไว้ให้ผู้สอบบัญชี เมื่อถึงกระบวนการสอบบัญชีดังนี้ เอกสารทั่วไปที่ต้องเตรียมเมื่อเข้าสู่กระบวนการสอบบัญชี เมื่อถึงกระบวนการสอบบัญชี เอกสารทั่วไปที่นักบัญชีหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะต้องเตรียมไว้ เมื่อผู้สอบบัญชีเข้ามาตรวจสอบบัญชี ซึ่งหลักๆจะประกอบด้วย หนึ่ง เตรียมเอกสารสำคัญเกี่ยวกับบริษัท เช่น หนังสือรับรองของบริษัท บัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น รายงานการประชุม ใบอนุญาตต่างๆ สอง เตรียมสำเนาผังองค์กรของบริษัทและระบุชื่อพร้อมตำแหน่งหน้าที่ของผู้รับผิดชอบ สาม เตรียมนโยบายและแนวทางในการปฏิบัติงานในแต่ละแผนก สี่ ระบบการควบคุมภายในของบริษัทและการทดสอบการควบคุมภายใน ห้า หนังสือรับรองของผู้บริหารเกี่ยวกับนโยบายการบัญชี การประมาณการทางบัญชี ราคาขายสินค้าไม่ต่ำกว่าทุน ปัญหา Transfer Pricing สิทธิและภาระผูกพัน สบชสาม และ สบชห้า หก ต้นฉบับสัญญาต่างๆ และเอกสารแสดงภาระผูกพันของกิจการ เจ็ด สัญญากู้ยืมธนาคาร ถ้ามี แปด หนังสือยืนยันยอดเงินฝากธนาคารหรือเงินเบิกเกินบัญชีธนาคาร ต่อไปเรามาดูเอกสารทางบัญชีที่ต้องเตรียมเมื่อเข้าสู่กระบวนการสอบบัญชีค่ะ นอกจากเอกสารทั่วไปที่นักบัญชีต้องเตรียมไว้ให้พร้อม สิ่งที่ขาดไม่ได้ คือเอกสารทางบัญชี ต้องเตรียมไว้ให้ผู้สอบบัญชีตรวจสอบด้วย ดังนี้ค่ะ หนึ่ง รายงานผู้สอบบัญชีและข้อมูลงบการเงินเช่น งบทดลองปีปัจจุบัน งบแสดงฐานะการเงินปีปัจจุบัน งบกำไรขาดทุน สอง สมุดบัญชีธนาคาร Bank Statement และงบกระทบยอดเงินฝากธนาคาร สาม ทะเบียนสินทรัพย์ถาวรและสาระสำคัญของการมีอยู่จริง สี่ รายงานภาษีซื้อภาษีขายพร้อมใบกำกับภาษี และสำเนาภพสามสิบพร้อมใบเสร็จรับเงิน เดือนธันวาคมปีปัจจุบัน ห้า รายงานอายุลูกหนี้และรายงานงบอายุเจ้าหนี้ หก รายงานอายุสินค้าคงเหลือ เจ็ด รายงานคำนวณมูลค่าสินค้าคงเหลือเปรียบเทียบราคาทุนกับมูลค่าสุทธิที่จะได้รับ แปด รายละเอียดสินค้าคงเหลือณวันสิ้นงวด เก้า รายงานการคำนวณต้นทุนผลิตต้นทุนขาย สิบ รายงานการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลพร้อมรายได้ที่ได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้ หรือรายจ่ายที่มีสิทธิ์หักได้เพิ่มขึ้น และรายจ่ายที่ไม่ให้ถือเป็นรายจ่ายตามประมวลรัษฎากร สิบเอ็ด สำเนาภงดห้าสิบเอ็ด ปีปัจจุบันและสำเนาภงดห้าสิบปีที่แล้ว สิบสอง เอกสารประกอบการบันทึกบัญชีรายวันขั้นต้น รายวันทั่วไป บัญชีแยกประเภท พร้อมสมุดบัญชีที่เกี่ยวข้อง สิบสาม รายงานการคำนวณรายได้พนักงาน ทะเบียนพนักงาน สำเนาภงดหนึ่ง ธันวาคมปีปัจจุบัน และภงดหนึ่งกปีปัจจุบัน พร้อมใบเสร็จรับเงิน สิบสี่ สำเนาภงดสาม ห้าสาม ห้าสี่ พร้อมใบเสร็จรับเงิน ภาษีเงินได้หักณที่จ่ายบุคคลธรรมดานิติบุคคลและจ่ายเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บสอง วงเล็บสาม วงเล็บสี่ วงเล็บห้า หรือวงเล็บหก แห่งประมวลรัษฎากร ให้แก่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายของต่างประเทศ สิบห้า สำเนาภพสามหก พร้อมใบเสร็จรับเงิน จ่ายให้ผู้ประกอบการในต่างประเทศซึ่งมีรายได้ในไทยหรือผู้ประกอบการที่ให้บริการในต่างประเทศและมีการใช้บริการในไทย สิบหก รายงานการคำนวณผลประโยชน์ของพนักงานที่ถูกต้องตามมาตรฐานการบัญชี สิบเจ็ด สรุปประเด็นและการจัดทำกระดาษทำการเพื่อการตรวจสอบและการออกหน้ารายงาน สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมที่ต้องเตรียมตอบคำถามเมื่อเข้าสู่กระบวนการสอบบัญชี หลังจากเตรียมเอกสารไว้เรียบร้อยแล้ว นักบัญชีจะต้องเตรียมคำตอบต่างๆไว้ด้วยนะคะ เพราะผู้สอบบัญชีมักจะถามอยู่เสมอนั่นคือ หนึ่ง โปรแกรมบัญชีที่ใช้ สอง ทำไมมีใบลดหนี้เพิ่มหนี้มากเกินไป สาม นำค่าใช้จ่ายที่ไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจมาบันทึกบัญชี สี่ การกำหนดเลขที่ใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินไม่เหมาะสม ห้า เอกสารประกอบรายงานทางบัญชีไม่สมบูรณ์ หก สินทรัพย์ถาวรและการคำนวณค่าเสื่อมราคาไม่เหมาะสม เจ็ด บันทึกบัญชีไม่ถูกปี สรุปแล้วเราจะเห็นได้ว่าหากบริษัททำบัญชีไม่ถูกต้อง เตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้องไม่ครบ เมื่อเข้าสู่กระบวนการสอบบัญชีจะส่งผลให้ผู้สอบบัญชีเกิดคำถามตามมามากมาย แต่ข้อดีคือจะช่วยลดความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ช่วยให้บริษัทกลับไปแก้ไขปรับให้ถูกต้องตามมาตรฐานการบัญชี และนำไปปรับปรุงการดำเนินงานของธุรกิจได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านการบริหารด้านการเงิน ไม่มีปัญหาตามมาเมื่อส่งข้อมูลให้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและกรมสรรพากร